มีลิ่มเลือดอุดตันเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นฉับพลันมาก
อืมก็มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมานะครับผม
ใช่ใช่นะครับ ก็ทางพยาบาลเนี่ยก็โทรไปแจ้งพี่ปูนะฮะวันนั้นเนี่ยพี่ปูกำลังออกไปทำงาน
ครับ
นะฮะว่ารีบเข้ามาที่โรงพยาบาลด่วนเลยเพราะว่าน้องนุกซี่เนี่ยคือเหนื่อยหายใจลำบาก
ครับ
หายใจติดขัด แล้วก็เหมือนแบบ จะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ
ครับ
พี่ปูก็บอกว่า เขาก็รีบไปในทันทีแหละ
อืม
นะฮะสุดท้ายเนี่ยภาพที่เห็นนะฮะก็ อืมเห็นใจพี่ปูจริงๆนะครับ ก็คือพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยภาพที่เห็นคือน้องลูซี่เนี่ยกำลังถูกปั๊มหัวใจอยู่
ครับ
นะครับ ก็ปั๊มอยู่ประมาณ สิบ ครั้งนะครับ
อืม
แต่ว่าช่วยน้องไว้ไม่ได้
ครับ
นะครับ พี่ปูบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องลูซี่เคยขอไว้แล้ว
ครับ
ว่าถ้าหากว่าน้องมีอาการแบบเนี้ย
อืม
คือขอว่าอย่าให้น้องรู้สึกตัวอีก
ครับไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ใช่น้องจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดอีกแล้วก็ปล่อยน้องไป
ครับ อืม
นะครับอ่า
นะฮะ แต่ว่าในความในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังติดค้างใจของพี่ปูซึ่งพี่ปูก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีงานสวดอภิธรรมของน้องนุกซี่เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องกรณีว่าอยากแต่งงานจริงๆอยากจัดงานแต่งงานให้กับนุกซี่
อืม ครับ อืม ใช่
พี่ปูก็บอกว่าจริงๆถ้าอาการของนุกซี่เนี่ยดีขึ้นมาสักนิดนึงกว่านี้อย่างที่คุณหมอบอกว่ายี่สิบเก้าถึงสามสิบเนี่ยค่าไวรัลในปอดดีขึ้นก็อาจจะให้กลับบ้านพี่ปูก็วางแผนว่าเอออาจจะแบบ
อืม อืม
ตัดช่วงเวลานั้นให้เป็นช่วงงานแต่งงาน
คือจริงๆ พี่ปูเขาก็แอบเตรียมงานไว้แล้วนะนะฮะแอบเตรียมไว้แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ก็ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงก็ ขอแสดงความเสียใจกับพี่ปูแบล็คเฮดนะครับแล้วก็ครอบครัวของน้องนุกซี่ด้วยนะครับก็ขอให้น้องเนี่ยไปสู่ดินแดนแห่งสวงสวรรค์สัมปรายภพแล้วกัน
ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับอืม
มาต่อกันที่อีก